ศรีสุวรรณจรรยาประกาศเปลี่ยนแผนนะคะ ยื่นหนังสือร้องเรียนนับจากนี้จะไม่แจ้งสื่อมวลชนล่วงหน้าค่ะ มีการใช้ทีมการ์ดมาเป็นรปภ.รอบตัวด้วยนะคะ หลังจากที่โดนทำร้ายร่างกายอย่างน้อยสองครั้งแล้ว ยืนยันค่ะว่าไม่ได้กลัวใครแต่ว่าต้องการลดความเสี่ยงการเผชิญหน้าหรือความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนแผลนะคะที่โดนตบจนปากแตก ทางคุณศรีสุวรรณยืนยันค่ะว่าตอนนี้หายดีแล้วสามารถกินน้ำพริกได้แล้วค่ะ
โอ้ยกินน้ำพริกได้แล้ว นะ รอแล้วรอแล้ว
โดยคุณศรีสุวรรณก็ยืนยันด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็รับทราบค่ะว่าการออกมายื่นเรื่องร้องเรียนเนี่ยถูกสังคมตั้งคำถามเยอะนะคะ ว่ามาร้องเรียนทำไม แต่ว่าส่วนตัวนั้นก็ยืนยันค่ะว่าเป็นสิทธิเป็นหน้าที่พลเมืองนะคะ ที่ทุกคนก็สามารถทำได้ค่ะ
สิทธิของประชาชนทุกคน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยทำได้เหมือนศรีสุวรรณทั้งนั้นแหละครับ และตัวแทนของพรรคการเมืองนักการเมืองก็มีตัวแทนมายื่นแต่ละวันก็เยอะแยะมากมายไม่ใช่เฉพาะมีศรีสุวรรณคนเดียวนะครับฉะนั้นแต่ว่าเพียงแต่ว่าประเด็นที่ผมร้องเนี่ยมันอาจจะ ไปขัด ขัดหูขัดตาขัดใจของหลายๆคนก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
แต่ก็มีคำชี้แจงด้วยนะคะว่าการยื่นเรื่องร้องเรียนในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยที่โดนทำร้ายร่างกายอย่างน้อยสองครั้งนะคะ ก็คือครั้งแรกที่โดนชกไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งค่ะที่โดนตบจนปากแตกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นค่ะ คุณศรีสุวรรณก็บอกว่าอาจจะต้องปรับแผนกันหลังจากนี้ไม่มีการแจ้งสื่อมวลชนล่วงหน้านะคะ ว่าจะเดินทางไปยื่นหนังสือที่ไหนเมื่อไหร่ค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและลดปัญหาความขัดแย้งที่อาจจะบานปลายได้ค่ะ แต่ถามว่าถ้าต้องเดินทางไปยื่นหนังสือตามที่ต่างๆนะคะ หรือว่าการร้องเรียนที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ถอดใจหรือไม่นะคะ เพราะว่าโดนทำร้ายร่างกายไปแล้วอย่างน้อยสองครั้งเนี่ย คุณศรีสุวรรณก็บอกค่ะว่าไม่ได้ตัดใจนะคะ ก็ยังเดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ค่ะ แล้วก็มองว่าคนเราเนี่ยก็มีทั้งคนที่รักและคนที่เกลียดนะคะ ไม่มีใครรักทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีใครเกลียดกันทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนใครที่จะมารอดักเจอคุณศรีสุวรรณนะคะ ก็บอกว่าถ้ามีการทำร้ายร่างกายกันขึ้นมา คุณศรีสุวรรณบอกว่าก็ต้องใช้กฎหมายในการจัดการค่ะ
คือคนที่ทำร้ายผมเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ากฎหมายก็คือกฎหมาย เมื่อคิดจะทำร้ายผม ก็ต้องยอมรับผลของกฎหมายซึ่งผมก็ได้แจ้งความดำเนินคดีไปแล้วอย่างน้อยสองคดีเพราะเรื่องแบบนี้ผมไม่ยอมอยู่แล้วนะครับกล้าทำก็ต้องกล้ายอมรับผิดเป็นลูกผู้ชายนะครับ
เป็นที่น่าสังเกตด้วยนะคะว่าการเดินทางมายื่นหนังสือของนายศรีสุวรรณเมื่อวานนี้มีการใช้ทีมการ์ดเนี่ยค่ะล้อมรอบตัวเลยนะคะ ทั้งในช่วงของการยื่นหนังสือการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน หรือแม้กระทั่งการเดินทางกลับออกไป จากตึกของกกตที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีภรรยาของนายศรีสุวรรณนั้นเดินทางมาประกบอยู่ใกล้ชิดกันตลอดเวลาด้วยนะคะ
ผมผมทำหน้าที่ของผมต่อตลอดไปอยู่แล้วไม่ไม่ย่อท้อหรอกครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเอ่อเปลี่ยนแปลงรูปแบบณวันนี้ก็มีการ์ดที่มาช่วยดูแลผมค่อนข้างเยอะ แต่เพียงแต่ว่าท่านอาจจะไม่รู้จักหน้าค่าตาเขา บางคนก็แต่งชุดหล่อมา บางคนก็แต่งตัวสบายมานะครับ ภรรยาผมกับผมมันแนวคิดเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าต้องเพิ่มความระมัดระวัง ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเอง ผมก็ต้องขอบคุณภรรยาผมที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วคอยชี้แนะผมอยู่ตลอดเวลาทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น